อ,อีกหกวันรีแลนเ่นแรงไหมอีกหกวันรีแลนออ่ะไอไม่อกได้เสมอใช่ไหมแกว่าได้เสมอ มาเลยเพื่อนบูเราจะไปลงแรงกัน <your> hero. แล้วแม่แกต้องมาหิงกว่าฉันวะแบนไมล่ามานี่จบเลยนะ Nếu mà là khởi phụ trị ba Mình tại sai nó ยาโต้ด oh, so. ้วยสองไม่เคยเจอยาโตกูจะไม่ค่อยจำยาโต้ก็ไม่รู้ละ าไม่ใช่แบตตัวซับสัน 5, นะมีมี 4, จุดโน่นะเวอร์ 2> 3, 2, ซีด้วย <Okay, okay. S 2> Let me fix you up. มัเขาเปลี่ยนตัวนะมิเตอร Me. Checking in! Thank my medical professionalism, Doctor. If I'm right now. Heroes never die. I'm losing the kingdom. I'm Step right up.

ไม่เป็นไรคุณเอสดอเอสดีสิพีพีจีต้งองรอเป็นสักคู่เลยนะครับพอดีลงแนง <I S 2> ถ้าเราไม่เสม,ไมอไงแต่เราอาจจะเสมอ หรอม,รมาทีปลาต่อข้าวบินนะ <Okay. S 2> ไม่เคยขึ้นหรอเห็นมันยิงกต่ปืนแล้วก็ยูโนโ่ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ตอนท้ายเลยแบบกูไม่ทนแล้วเลยมายิงเราแท้ไลฟ์พิเบอร์ไลฟ์พิเบอร์กร,ร,ระแทกปีเลยตรงนั้นนะ Ơi, tay nhanh em đi Don't worry, I'll be right behind you. Yeah, <mSLI> Come here, and I will heal. You. Checking in. I need healing. you I need medical You are watching the sky. Watching the sky. stop the payload with everything you've got.

ติดกขอฮิวแต่ไม่เคยกดขอบคุณ โอ้เจ็บกระนาวเลยมอยู่ตรงซอกลางเออดีเจ well> ็ดหกดีนะเจ็ดหกลงอยู่ดีนะเจ็ดหกลงอยู่นะเปิดยิงแท้อย่างเดียว อโอ,อ้ไกลขนาดนี้ชุบไม่ได้นะยวมานนี่

ตายเราจะตายเฮ้ยหน,นึ่งนาทีไม่อีชดีทรมากกอนก็ได้นะครับไม่ไหว โอเคไหวแล้วเขเมแน่สุ you ดสุด <Technical S 3> I'm really the yeah, I'm the Surrender to my will! Ten seconds, making a Stand strong! We can do this! Blood. อีทังเปิดติมเอาเชิดโดยเฉพาะเลยอ่ะคือแล้ววะอะไรคือยี่สิบหนึ่งวออสเตรเลียีทัเออันตี้เกิดติอีฟาร่าติขอฮิวนะแต่เปวิ่งแต่วิ่งไปมาใครแต่หิวดำปาร่าปาร่าก็อยู่เซปตาเลียอย่าอย่บอกทะเถอยไปเลย พร้นี่ยิวก็หมดไอ้าฮี่อ่ะอุ๊ยหิวไม่ทันใช่ไหมไม่รู้นะพิวก็หมดคุณเอ็บางดีให้บอลมีเฮวยใช่สะรูไหิวเม่อพอเอ็มมามาด้วยว่าหรือว่าเอ็มมาไม่มาเด็ดวิที่ไหวไหมเขาแค่นี้แหละ